สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot คลิปต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาประจำราศีเกี่ยวกับการงานการเงินความรัก ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ของชาวราศีพฤษภหรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ซึ่งคำทำนายจะเป็นลักษณะพลังงานรวม มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างตามจังหวะชีวิตของเรานะคำทำนายบางอย่างอาจไม่ตรงกับพลังงานของบางคน บางอย่างพี่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะการเตือนสติ ขอให้เลือกรับพลังงานดีๆไปนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับการงานกันก่อนเลยนะคะ ไพ่หลักที่ไพ่ให้มาเป็น first house ก็คือภพเรือนที่ 1 เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชะตาโดยตรงนะคะ เป็นเรื่องของพลังงานชีวิตสุขภาพร่างกายโดยรวม สภาวะความเป็นอยู่ของเรา ตัวตนของเรา วาสนาของเรารวมถึงชื่อเสียงด้วยนะคะ ไพ่หลักการงานใบแรกพี่ไพ่ให้มาเป็น strength พลังงานชีวิตของคุณดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะภายในจิตใจ เป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้น มีกิจกรรมหรือเต็มไปด้วยงานอดิเรกที่คุณสนใจ คุณจะได้รับความสนใจจากคนรอบข้าง นอกจากนี้ strength อาจหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่คุณรอคอยมานานนะคะ กว่าจะได้มันมาต้องสู้ด้วยความอดทนและความพยายาม คุณเป็นคนเก่งที่สามารถจัดการงานต่างๆได้ดีนะ Ten of Wands 10 ไม้เท้า เป็นเดือนที่คุณจะได้รับมอบหมายงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักนะคะ หรือคนที่มีงานหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำในเวลาเดียวกัน มีความกดดันค่อนข้างสูง แต่ถ้ามากับ The Strength เนี่ย คุณจะสามารถจัดการงานภายใต้ความกดดันได้ดีนะ ปัญหาต่าง ๆ ที่เข้ามาก็จะได้รับการแก้ไขในที่สุดนะคะ The Justice เป็นไพ่ของเวรกรรมที่ส่งผลเร็วนะ นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาหากคุณทำงานหนัก มีความรับผิดชอบสูง สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีเนี่ย ผลงานเหล่านี้เนี่ยจะถูกมองเห็นนะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามครั้งนี้ บางคนอาจได้ปรับเงินเดือนขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น คนที่ทำโปรเจกต์หลาย ๆ อย่าง ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นักเรียนนักศึกษาที่สอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็จะสอบได้ตามใจหวัง เพราะความขยันอ่านหนังสือของเรานะคะ นอกจากนี้ Strength กับ Justice ในแง่ของการทำงานยังหมายถึงการที่เราไปร่วมแจมหรือไป collabo กับคนอื่น อาจจะมีการเซ็นสัญญาความร่วมมือกันด้วยนะคะ The High Priestess ราชินีดาวจันทร์ ถ้าเขามาคู่กับ10ไม้นี่เป็นไปได้ว่าเป็นเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยงานค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะ คุณจะได้ใช้สติปัญญาความสามารถองค์ความรู้ของคุณที่มีอยู่ได้เต็มที่เลยนะ บางคนอาจไปเรียนเสริมทักษะพิเศษ เพื่อเพิ่มความชำนาญของตัวเองก็ได้นะคะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้า หนักแค่ไหนคุณก็เอาอยู่นะ คุณเป็นคนที่เก่งรอบด้าน เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักปฏิบัติ มาพร้อมกับความมั่นใจ พลังงานชีวิตของคุณนี่มาสายสตรองมากๆ บางคนขึ้นแท่นเป็นผู้บริหาร บางคนอาจรัน business ของตัวเอง โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวข้องกับแฟชั่น ความสวยความงาม อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ทางโซเชียลมีเดียนะคะ คุณจะมีพลังงานดึงดูดให้คนมาสนใจได้มากมายทีเดียว Three of Pentacles 3เหรียญ เป็นช่วงที่คุณจะต้อง upgrade level ของคุณเอง จากการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้ประโยชน์กับหน้าที่การงานนะ การศึกษาหาความรู้นี้ไม่จำเป็นต้องไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ คุณอาจจะเป็นการค้นคว้าด้วยตัวเองก็ได้นะคะ คุณจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจกับงานที่คุณทำ คุณจะรับการยอมรับจากคนรอบข้างนะ Nine of Pentacles อัศวินเหรียญ แสดงถึงการมองการไกลการวางแผนชีวิตในระยะยาว คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานจากนี้ต่อไปนะ ถึงแม้ว่า จะเป็นการเติบโตอย่างช้าๆ แต่มันจะได้มาอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากนี้อัศวินเหรียญยังบ่งบอก ถึงพฤติกรรมของคุณ ดูจากไพ่แวดล้อมแล้วเนี่ย คุณจะต้องขยันเบอร์แรง ต้องมีความมุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะทำงานให้สำเร็จนะคะ ซึ่งลักษณะ ของงานมันอาจจะเป็นงานรูทีนที่ค่อนข้างเบื่อน่าเบื่อบ้างนะ 9 ดาบ งานที่เยอะอาจจะส่งผลต่อความเครียดและการนอนหลับบ้างนะคะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลเรื่องงานอยู่บ้าง บางครั้งกลับมาบ้านแล้วยังเอาเรื่องงานกลับมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ The Sun เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่จบด้วยสวยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือลงแรงไปจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมาย มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะ นอกจากนี้เนี่ยพี่ไพ่อาจยังเตือนไกลๆว่าให้คุณออกไปพักผ่อนออกไปสูดอากาศดีๆบ้าง เพื่อทำให้ความเครียดมันลดน้อยลงนะคะ แต่ถ้าจะให้ออกไปกลางแจ้งกับแดดเมืองไทยในเดือนนี้คงไม่ไหว อาจจะต้องไปหากิจกรรมบันเทิงใจทำแทนนะคะ สรุปการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนี้ แม้ว่าจะงานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะ ด้วยพลังงานชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความกระตือรือร้นมุ่งมั่น และความนับถือตัวเองที่สูง คุณจะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดี คนที่ทำงานประจำมีโอกาสได้ความก้าวหน้าทางตำแหน่งหน้าที่การงาน ได้รับการโปรโมท หรือมีภาระความรับผิดชอบที่สูงขึ้น คุณอาจต้องไปศึกษาหาความรู้ความชำนาญเพิ่มเติมบ้าง ไปทำงานร่วมกับผู้อื่นบ้าง งานจะประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะคะ บางคนเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเอง เป็นช่วงที่งานหนักหน่อย เต็มไปด้วยความเครียด แต่ก็สามารถทำให้กิจการเติบโตรุ่งเรืองได้ดีนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภกันนะคะ ใบหลักได้ The Moon ซึ่ง The Moon ในแง่การเงินเนี่ยจะหมายถึงคุณจะมี passive income นอกจากนี้พี่ไพ่ยังเตือนว่าหากคุณจะลงทุนอะไร อาจต้องศึกษาหาข้อมูลให้ชัดเจนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยยังมีข้อมูลหรือความรู้ในเรื่องนั้นๆไม่ครบถ้วน คุณจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ King of Cups ราชาถ้วย คุณอาจจะต้องหาที่ปรึกษาด้านการเงินมาแนะนำ นอกจากนี้เนี่ยราชาถ้วยยังหมายถึงคุณจะรับความช่วยเหลือด้านการเงิน หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้เรานะคะ หากใครคิดจะซื้อของชิ้นใหญ่ที่มีราคา ต้องดูความเหมาะสม มันสมราคาพอๆกับความพอใจของเราด้วยหรือไม่นะคะ Eight of Swords 8 ดาบ บางคนอาจอยู่ในช่วงติดขัดทางภาวะการเงินบ้าง คุณอาจได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีพลังงานเป็นผู้ชายเช่นพ่อของคุณนะคะ Eight of Pentacles 8 เหรียญ สำหรับมนุษย์เงินเดือนคุณยังมีความมั่นคงด้านการเงินนะ บางคนได้ปรับฐานเงินเดือนขึ้น บางคนมีอาชีพเสริมจากทักษะความสามารถของตัวเองนำมาสร้างรายได้ได้นะคะ Five of Pentacles 5 เหรียญ เนื่องจากไพ่หลักเขาจะเป็นภพเรือนที่ 1 มันเกี่ยวข้องกับสภาพร่างกาย เป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะคะ ถ้ามาคู่กับ 8 ดาบอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องสายตา เช่นคุณอาจจะมีอาการตาพร่าตามัวหรือสายตาสั้น สายตายาวอะไรประมาณนี้นะ อาจปวดหัวมีไมเกรนบ้าง King of Swords ราชาดาบนะคะ เน้นเรื่องการใช้จ่ายหรือการลงทุนใดๆควรใช้หลักเหตุผล หรือข้อมูลที่มันจับต้องได้มากกว่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันจะเป็นการเซฟตัวเราจากความเสี่ยงต่างๆนะคะ Ace of Pentacles 1 เหรียญ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภพอหอมปากหอมคอนะ จาก The Moon กับ 8 ดาบเนี่ยอาจหมายถึงโชคที่มาจากความฝัน แล้วเอาไปตีเป็นตัวเลขได้นะคะ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะ บางคนในโชคลาภอาจจะมาในลักษณะของโอกาสดีๆ ที่คนหยิบยื่นมาให้ ในขณะที่เรายังคลำทางหาทางแก้ไขปัญหาอยู่นั้น ก็จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือเรานะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขาย จะได้ลูกค้าที่มีกำลังซื้อเข้ามานะ The Emperor การเงินคุณได้ไพ่ราชาหลายใบเลยนะคะ เป็นไปได้ว่า การเงินของคนในเดือนนี้เด่นมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของกิจการที่ต้องคิดต้องตัดสินใจ control งบประมาณ การเงิน โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนที่ต้องไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ ไพ่จักรพรรดิเนี่ยเน้นให้คุณมีระเบียบวินัย และการจัดการด้านการเงินที่ดีนะคะ นอกจากนี้ Emperor เนี่ยยังมีพลังงานของที่ดินด้วยนะคะ บางคนอาจจะสามารถสร้างรายได้จากที่ดินของคุณเอง เช่น ปล่อยให้เช่าก็ได้นะ มันก็จะกลายเป็น passive income ต่อไป The Sun จบสวยเหมือนไพ่การงานเลยนะคะ ได้ไพ่เดียวกัน นั่นหมายความว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่คุ้มค่า สถานการณ์การเงินจะมั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภกันนะคะ ไพ่หลักได้ The World ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากของความรักนะคะ บ่งบอกถึงการได้กลับมา reunion รักสุขสมหวัง พบคู่ที่ถูกตาต้องใจ โลกทั้งใบให้นายคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดไพ่ให้ครบทุกใบก่อนและอ่านสรุปทีเดียวนะคะ Ace of Cups 1 ถ้วย Seven of Wands 7 ไม้เท้า Nine of Cups อัศวินถ้วย The World และ The World ซ้ำอีกแล้วเป็นการ confirm Seven of Swords 7 ดาบ Ace of Swords 1 ดาบ Queen of Cups ราชินีถ้วย The Hierophant ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ คนโสดประเภทแรก คือคิดว่าชีวิตนี้จะไม่แต่งงานแล้ว คุณก็จะสามารถเป็นคนโสดที่มีความสุขได้โดยไม่ต้องมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดกรณีที่ 2 คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณในชาติที่แล้ว แล้วกลับมา reunion กับคุณในชาตินี้ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยดีนะ เพราะมันเป็น Ace of Cups ก็คือ เต็มไปด้วยความรักความโรแมนติก เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลคุณ เป็นรักทางไกล The World เนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือ Queen of Cups บ่งบอกถึงคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้ว เช่นแม่ม่ายนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างจริงจัง Seven of Wands กับ Seven of Swords เนี่ย มันขึ้นมา 2 ใบคู่กัน จะเรียกเป็น pairing number ความหมายเฉพาะของเขาคืออาจจะเป็น true love ก็ได้นะคะ คุณเป็นรักแท้ คุณอาจจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ ถึงแม้ว่าจะเป็นรักทางไกล หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการสื่อสารก็ได้นะคะ จากวิชวลของ 7 ดาบในเด็กนี้เนี่ย เป็นตอนกลางคืนนะ คุณอาจจะมีเวลาได้พูดคุยสานสัมพันธ์กับคนคนนั้นตอนกลางคืน หลังจากเลิกงานแล้วก็ได้นะ คุณจะรู้สึกว่ายิ่งพูดคุยยิ่งสนทนากับคนคนนี้ ก็จะยิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ เขาจะมีทัศนคติความคิดอ่านเหมือนกับเรา ความสัมพันธ์นี้เนี่ยสามารถดำเนินไปถึงขั้นจริงจังในอนาคตได้เลยนะ Hierophant เนี่ยหมายถึงการผูกมัด ที่จริงจังที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ ส่วนคนโสดกรณีที่ 3 ก็คือ การกลับมาของคนรักเก่า คุณจะให้อภัยเขาได้ในที่สุด เพราะความใจดีใจอ่อนของคุณนะ พลังงานมันสลับฝั่งกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่เคยทำผิดไว้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาให้อภัยคุณก็ได้นะ ความผิดนี้อาจจะมาจากนิสัยความเจ้าชู้ การชอบมีความลับปกปิดต่อกัน ไพ่พระเนี่ยจะเป็นการเตือนว่าคุณต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลธรรม มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนแต่งงานแล้วเนี่ย เป็นคู่ที่มีครบทุกรสชาติในชีวิตคู่นะคะ เป็นคู่ที่มีสายสัมพันธ์ค่อนข้างแน่นแฟ้น อาจมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ให้อภัยกันได้เสมอ ดูแลเอาใจใส่กันละกัน คุณจะมี ความสามารถในการปกป้องครอบครัวของคุณเองจากเรื่องต่างๆที่เข้ามาสำหรับ 7 ดาบในกรณีนี้พี่ขออ่านในทาง positive นะ เพราะไพ่แวดล้อมมันค่อนข้างดี เดิมเนี่ย7ดาบเขาจะมีความหมายในเชิง negative ว่าเป็นความหวาดระแวง แคลงใจ หรือมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง ถ้ามาคู่กับ1ดาบอาจจะมาว่าคุณสามารถรับความจริง เมื่อมีปัญหาก็เปิดอกคุยกันเคลียร์ใจกันเพื่อดับความข้องหมองใจนั้นออกไปได้ในที่สุดนะ หรือไม่คุณอาจจะสามารถมองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั้นไป เอาชนะความหวาดระแวงได้ คุณจะเป็นคนคุมเกมได้เอาความดีเข้าสู้นะคะ ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มอีก2ใบเพื่อเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะ ใบแรก Surrender การยอมจำนนในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้เรายอมแพ้นะ แต่พี่ไพ่แนะนำให้เราถอยออกมา เพื่อตั้งหลัก หากเราเจอปัญหาที่ต้องจัดการแก้ไข หรือพบเจออุปสรรคใดๆที่เรายังหาทางออกไม่ได้ พี่ไพ่ให้เรารีแลกซ์และก็ตั้งสตินะคะ Bat Spirit จิตวิญญาณค้างคาว ความหมายของเขาก็คือการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคง ที่เรามั่นใจได้ว่ามันจะต้องไปในทางที่ดีนะคะ ไพ่สองใบนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ของสถานการณ์ที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกัน หากคุณเจอสถานการณ์ที่ไปต่อไม่ได้ หรือบางอย่างที่เรายึดถือยึดปฏิบัติมานาน ตอนนี้มันไม่เข้ากับยุคสมัยหรือใช้ไม่ได้ต่อไป เราอาจจะต้องปล่อยวางหรือปล่อยมันไปนะคะ แล้วคิดใหม่ทำใหม่ ค้างคาวเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือน The Hangman คือคนห้อยหัวนะ เขาจะมีความหมายในเชิง positive ให้เราใช้ความคิดหรือมุมมองที่แปลกใหม่ เราอาจจะใช้เซนส์ความคิดสร้างสรรค์ที่เรามีเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วเราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปที่น่าประหลาดใจก็ได้ คอนเซปต์นี้นี่เราอาจจะไป adapt กับอะไรก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าการดันทุรังทำในสิ่งเดิมๆ ต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร กับยุคแห่งสายลมแล้ว ซึ่งเป็นยุคของการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะ พี่ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ